Two bed นะครับแบบ 32 นะ แต่ว่าได้พื้นที่รวม 57 ตารางเมตรนะครับ อันนี้เข้ามาด้านในนะครับ นี่มีแบบแยกขยะด้วยนะ นี่เป็นโซนครัวนะครับ โซนครัวแล้วก็ห้องนี้จะเป็นห้องแบบ two bedroom แต่ one bath นะ เป็น two bed แบบใหม่นะฮะ ก็คือเข้ามาแล้วจะเจอพื้นที่เปิดโล่งเลยนะตะกี้โซนครัวแล้วใช่ไหมนะครับ พื้นที่เปิดโล่งจะอยู่ตรงกลางนะ แต่ว่าตรง living เนี่ยจะเป็น simplex นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวดูกันตรง living จะไม่ได้ double volume นะ living ก็ขนาดกำลังดีนะ คือห้องนี้มันเหมาะสำหรับแบบนักศึกษาอยู่กัน2คน เดี๋ยวพาไปดูไฮไลท์อยู่ที่ด้านบนนะ ด้านล่างตรงนี้ระยะดูทีวีก็กว้างนะ ใช้ได้นะครับ ถือว่าโอเคเลย แล้วก็ด้านในนะ ตรงเนี้ยตรงโถงกินข้าวเนี่ยมันได้โถงสูงใช่ไหมเราขึ้นไปด้านบนเนี่ยมันจะเป็นห้องนอน2ห้องนะ แจกไปซ้ายขวา เดี๋ยวเราพาไปดูนะ โต๊ะทานข้าวนั่งได้4คนนะ สบายๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้เขาก็วางเป็นตู้โชว์นะ จริงๆจะเป็นตู้เก็บของก็ได้นะครับ แล้วก็มีแอร์นะ ด้านล่างมีแอร์ให้2ตัวนะ ก็โอเคอยู่นะครับพามาดูส่วนของห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำอย่างที่เขาบอกว่าแยกได้2คนใช่ไหม เขาก็ทำบานกั้นนะ อันนี้คือทำบานกั้นมาไว้ซ้ายขวานะ เผื่อคนหนึงเข้าส้วมอีกคนหนึงอาบน้ำก็ยังมีกระจกกั้นอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวพาขึ้นไปดูด้านบนนะครับ แล้วก็จะมีบันได ใต้บันไดก็จะเป็นเครื่องซักผ้านะฮะ มีเครื่องซักผ้าอยู่ อันนี้ก็บันไดนะ ปกติ duplex หรือว่า loft hybrid ต่างๆเนี่ย เขาจะไม่ได้เอาห้องนอนไว้แยกอย่างนี้นะ แต่อันนี้จะเป็นห้องนอนอยู่ด้านบนทั้งคู่เลยนะครับ ขึ้นมาด้านบน ขึ้นบันไดมาปุ๊บเราเจอห้องนอนแรกนะฮะ ห้องนอนแรกเข้าไปนะ ห้องนอนก็ spacing โอเคนะ ถือว่าได้ความกว้างนะ นี่วางเตียง queen size นะครับ อาจจะติดเสาตรงนู้นนิดนึง แต่ว่าระยะตู้เสื้อผ้าอะไรก็โอเคนะ ตู้เสื้อผ้าถือว่าใหญ่เลยนะ แล้วก็ถ้าทำเป็นบานเลื่อนผมว่าก็เก็บของได้เยอะแล้วนะ อันนี้จะวางเตียงชิดไปฝั่งหนึ่ง ทำให้เปิดพื้นที่ตรงกลางนะ ก็โอเคอยู่นะครับ ห้องนอนก็จะเป็นลักษณะกั้นนะ นี่ก็คือมีประตูให้แล้วก็มีกระจกให้แบบนี้ แต่ว่าเราติดม่านอะไรอย่างนี้ก็ได้ มันก็มีความเป็นส่วนตัวละนะครับ ถัดมานะครับ ห้องนอน master นะ เดินเข้ามา ตรงนี้มันก็จะเป็น walkway นะ เดินเข้ามาที่ห้องนอน master อันนี้จะเป็นห้องนอน master ที่มันอยู่ติดกับหน้าต่างนะ มีหน้าต่างมองวิวออกไปได้นะครับ ตัวเตียงนะ จริงๆผมว่าห้องนี้วาง king size ได้สบายๆนะ ก็เป็นห้องที่ผมว่าฟังก์ชันเหลือๆเลย เพราะว่า 57 ตารางเมตรนะ ถือว่าใหญ่นะครับ แล้วก็ตัว กระจกกั้นนะ ตรงนี้ก็เป็นกระจกกั้นให้นะฮะ ก็ สามารถมองลงไปเห็นความโปร่งของข้างล่างได้นะ ก็มันทำให้ห้องมันดูโปร่ง แล้วก็ระยะตู้เสื้อผ้าอะไรดีนะ ปลายเตียงสามารถทำเป็นโต๊ะ ทำงานได้นะครับ อย่างนี้เขาก็ วางเป็นโต๊ะทำงานให้นะ ที่นี่ฝ้าเพดานตรง double volume สูง 4.3 เมตรนะ แต่ว่าภายในก็สูงประมาณสัก เกือบ 2 เมตรแหละก็โอเคอยู่ ผมยืนก็หัวไม่ติดนะฮะ ก็พามาดูนะ ก็เป็นอีกห้องหนึ่งที่ผมว่า ดีนะ เข้ามาแล้วดูแปลนอย่างเดียวอาจจะบอกยาก แต่ว่า ถ้ามาดูบรรยากาศจริงๆ ผมถือว่าเป็นบรรยากาศที่ โอเคนะ คือ อยู่กันแบบ 2 คนน่ะ สมมุติปล่อยเช่านักศึกษา 2 คน อยู่กันคนละห้องอย่างเงี้ย อันเนี้ยอยู่ได้สบายเลย นะ ให้ดูระเบียง ระเบียงนี้จะไม่ได้เป็นระเบียงโปร่งขึ้นไปนะ ระเบียงก็จะเป็น ระเบียงแค่เตี้ยๆนะ เท่าชั้นซิมเพล็กซ์ นะ สเปคของแอตตันจุเอ้ยของ Culture Chula นะ ก็ โดยรวมโอเคนะครับ